วันนี้ชัยชนะ เดชเดโชประธานกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรก็นำคณะกรรมาธิการนะคะมาศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปที่บริเวณชั้น สิบสี่ ซึ่งเป็นชั้นที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพักรักษาตัวอยู่ค่ะแต่ก็ไม่ได้พบนายทักษิณค่ะเพราะว่าได้อยู่แค่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์หรือว่าหน้าวอร์ดเท่านั้นส่วนจะสิ้นกระแสความสงสัยหรือไม่นะคะว่านายทักษิณยังพักรักษาตัวอยู่เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ค่ะที่จะต้องชี้แจงในเรื่องนี้ให้สังคมคลายสงสัยค่ะขณะเดียวกันกรรมาธิการเองก็ย้ำว่าปฏิบัติหน้าที่ไปตามกรอบกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะค่ะโดยวันนี้เวลา สิบนาฬิกานายชัยชนะ เดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรและคณะเดินทางมาที่อาคารศรียานนท์กองบังคับการอำนวยการโรงพยาบาลตำรวจโดยได้ขึ้นไปบริเวณชั้น หก เพื่อสอบถามถึงวิธีการขั้นตอนการรับนักโทษเข้ามารักษาตัวนอกเรือนจำที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมีพลตำรวจตรีนายแพทย์สามารถม่วงสิรินายแพทย์สบเจ็ดเป็นตัวแทนนายแพทย์ใหญ่ในการชี้แจงการศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะทั้งนี้ก็ได้ใช้เวลาในการชี้แจงเกือบสองชั่วโมงทางกรรมาธิการก็ได้ขออนุญาตทางโรงพยาบาลขึ้นไปบริเวณชั้น สิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษาซึ่งเป็นชั้นที่พักรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ได้รับอนุญาตจากโรงพยาบาลโดยคณะกรรมาธิการได้ลงจากชั้น หก เพื่อนั่งรถกอล์ฟไปยังอาคารดังกล่าวค่ะและภายหลังจากขึ้นไปชั้น สิบสี่ แล้วนายชัยชนะเปิดเผยว่าตนเองและนางสาวทิพาปวีณาเสถียรสสลำปางพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการก็เป็นตัวแทนที่ได้รับการอนุญาตจากโรงพยาบาลให้ขึ้นไปยังบริเวณชั้น สิบสี่ แต่ได้เข้าไปถึงเพียงบริเวณหน้าเคาน์เตอร์พยาบาลหน้าลิฟต์ของชั้น สิบสี่ เท่านั้นไม่ได้เข้าไปถึงบริเวณโซนที่เป็นห้องพักฟื้นและไม่ได้พบกับนายทักษิณแต่พบว่าที่บริเวณหน้าห้องพักฟื้นค่ะมีตำรวจจากสน.ปทุมวันสันติบาลและกรมราชทัณฑ์รวมแปดนายยืนประจำการอยู่บริเวณหน้าห้องขณะเดียวกันก็ยังได้ลงไปที่ชั้น เจ็ด ของอาคารเดียวกันเพื่อไปพบกับนักโทษที่ป่วยด้านสายตามาพบแพทย์จำนวนสองคนซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์ควบคุมตัวมาดูแลอย่างใกล้ชิดทำให้เห็นว่าการดูแลนักโทษป่วยในโรงพยาบาลตำรวจใช้มาตรฐานเดียวกัน ส่วนโรคที่นายทักษิณเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจงไปหมดแล้วสำหรับแนวทางการรักษาหรืออาการหนักเบาแค่ไหนไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเกี่ยวข้องกับกฎหมายสิทธิส่วนบุคคลค่ะซึ่งวันนี้กรรมาธิการมาดูในเรื่องของการดูแลความเท่าเทียมกันของนักโทษในโรงพยาบาลถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการส่วนการดูแลนักโทษที่มาพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลได้รับการชี้แจงจากโรงพยาบาลว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากในพื้นที่และสันติบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าเวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมทั้งต้องรายงานเหตุการณ์หน้าห้องพักให้ผู้บังคับบัญชาทราบทุกๆสองชั่วโมงด้วยค่ะขณะเดียวกันค่ะยังขอขอบคุณไปยังโรงพยาบาลตำรวจที่อนุญาตให้กรรมาธิการเข้ามาศึกษาดูงานในครั้งนี้เพราะถือว่ากรรมาธิการมาปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะอย่างไรก็ตามนายชัยชนะระบุด้วยค่ะว่าตนเองไม่สามารถบอกได้ว่าสิ้นข้อสงสัยแล้วหรือไม่ว่านายทักษิณยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแต่เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์จะต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้เพื่อคลายความสงสัยของสังคมหากกรมราชทัณฑ์ไม่อยากตกเป็นจำเลยของสังคมก็ต้องตอบทุกข้อซักถามที่กรรมาธิการและสังคมต้องการทราบและหากกรมราชทัณฑ์ยังไม่สามารถชี้แจงตอบข้อซักถามของกรรมาธิการได้อีกหนึ่งเดือนก็จะมีการทำหนังสือทวงถามไปอีกครั้งค่ะ